วันนั้นเราติดโอทีดึกอยู่คนเดียวในออฟฟิศเก่าๆ ไฟก็ดับพรึบทั้งตึก สัญญาณเตือนไฟไหม้ดังลั่น ทางหนีไฟฉุกเฉินอยู่ท้ายสุดชั้น เราเลยรีบวิ่งไปเปิดประตูเหล็กบานนั้น บันไดหนีไฟมืดสนิท มีแค่แสงมือถือส่องนำ เราก้าวลงไปทีละขั้น มันควรจะถึงพื้นชั้นล่างได้แล้วสิ ทำไมยังไม่ถึงเสียที เหมือนเรากำลังเดินวนอยู่ตรงนั้น ไม่มีที่สิ้นสุด ความหนาวเย็นแปลกๆ คลานมาจับใจ จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ แว่วมาจากด้านล่าง พร้อมกลิ่นไหม้จางๆ ที่ไม่ใช่ควันไฟทั่วไป เหมือนกลิ่นเนื้อไหม้ ใจเราเริ่มเต้นระรัว ส่องไฟไปด้านล่าง แต่มืดจนมองไม่เห็นอะไร บันไดเหล็กทอดยาวลงไปในความว่างเปล่า เหมือนจะไม่มีทางออก ไม่ว่าจะลงไปนานแค่ไหน เสียงหัวเราะดังขึ้นอีก คราวนี้ใกล้เข้ามา เหมือนมีใครจ้องมองในความมืด เราหันหลังกลับ วิ่งขึ้นบันไดอย่างไม่คิดชีวิต แทบสะดุดล้ม พอเปิดประตูกลับเข้ามาในตัวอาคาร ไฟก็สว่างจ้าทันที สัญญาณเตือนเงียบลง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรายืนหอบหายใจตัวสั่นไปหมด ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยกล้าเข้าใกล้บันไดหนีไฟตรงนั้นอีกเลย มันเหมือนประตูที่พาไปสู่อีกมิติที่ไม่มีทางออก เป็นทางหนีไฟที่ไม่ได้หนีไฟ แต่หนีชีวิตตัวเอง ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง